ครับวิธีเซต แฟกนะครับ ยี่ห้อ Panasonic ในรุ่น kx-MB สองศูนย์สามศูนย์ นะครับ เพื่อที่ให้รับแฟกอัตโนมัตินะครับ หรือว่าต้องการให้ระยะเวลาของกระดิ่งนะครับ มันยาวนานนะครับ เพื่อที่จะวิ่งมารับนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นการรับสายทางโทรศัพท์ด้วยเป็นในตัวนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับก็มากดที่เมนูนะครับ ปุ่มเมนูตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปปั๊บนะครับ จะมีกลุ่มวงปุ่มวงกลมนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังปุ่มลูกศรเนี่ยนะครับ แล้วมีเซตอยู่ตรงกลางนะครับ กดปุ่มลูกศรด้านซ้ายมือนะครับ หกครั้งนะฮะ จะเขียนว่าจะมี System Setup นะครับ กดลูกศรซ้ายมือ หก ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ จะโชว์ Basic Feature ออกมานะครับ ให้ท่านกดปุ่ม Set นะครับ ตรงกลางนะฮะ Set ตรงนี้ฮะ
อืม
กดไปนะครับ แล้วกดปุ่มทางด้านซ้ายมืออีกทีนะครับ ลูกศรนะครับไปสิบสองครั้งนะครับ
ที่หนูเจอหน้าสอง มันผิดแล้วดิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ จะเห็นว่ามี
ของมาเก็ตเหรอ
เขาจะบอกว่าให้จำนวนของกระดิ่งเนี่ยดังกี่ครั้งเนี่ย ตรงนี้เนี่ยดังสองครั้งนะครับ ถ้าเราจะใช้ฟังก์ชันในการรับโทรศัพท์เนี่ยจะรับไม่ทันนะครับ ประมาณสองครั้งเองนะครับ เราก็เพิ่มนะครับ ตัวเลือกก็มีหนึ่งถึงเก้านะฮะ ตรงนี้ผมตั้งเป็นแปดแล้วกันนะครับ
บ่ต้องเห็นก็ได้
ประมาณสักหกครั้งแล้วกันนะฮะ
เจอพิษนะแกว่าเดี๋ยวปีเข้าไปแก้
หกครั้งถ้าไม่มีใครรับก็จะตัดเป็นแฟกอัตโนมัตินะครับ หลังจากนี้เรากดปุ่มเซตนะอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ มันก็จะเริ่มบันทึกมาเป็นหกครั้งแล้วนะฮะ เรามากดปุ่มเมนูเพื่อที่จะออก โอเคครับ